กลับมาติดตาม NBT News กันต่อนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยสำหรับการทดสอบเตือนภัยผ่านระบบ Cell Broadcast ครั้งแรกของประเทศนะฮะเป็นการจำลองเหตุการณ์ว่าเกิดภัยระดับเล็กนะครับโฟกัสการแจ้งเตือนไปในพื้นที่อาคาร 5 จุดด้วยกัน ภาพรวมถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เดี๋ยวจะมีการทดสอบระดับกลางในวันที่ 7 พฤษภาคมนี้ แล้วจะทดสอบระดับใหญ่ในวันที่ 13 พฤษภาคมนะครับแล้วเมื่อผ่านการทดสอบทั้ง 3 ระดับเสร็จสิ้นนายกรัฐมนตรีเตรียมเป็นประธานกดปุ่มทดสอบการแจ้งเตือนภัยระดับประเทศทั้ง 77 จังหวัด ซึ่งจะมีการแจ้งกำหนดการในการทดสอบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยผ่านรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้านะครับถึงการทดสอบระบบแจ้งเตือนภัยผ่าน Cell Broadcast นะครับบอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีให้นะฮะได้สั่งการให้หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยจัดทำระบบเตือนภัยไม่ว่าจะเป็นทางทะเลหรือแม้แต่ภัยพิบัติอุทกภัยต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทย เมื่อวานเนี่ยนะฮะทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ทดสอบระบบการแจ้งเตือนภัยระดับเล็กเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ส่งสัญญาณแจ้งเตือน Cell Broadcast ไปที่ศาลากลางจังหวัดเชียงรายศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรีศาลากลางจังหวัดสงขลาและก็ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะอาคาร A และอาคาร B นะครับการแจ้งเตือนครับจะมีทั้งสัญญาณเสียงและก็ข้อความที่แจ้งว่าเป็นการทดสอบระบบนะครับแม้ว่าจะปิดเสียงโทรศัพท์ก็จะมีเสียงสัญญาณเนี่ยดังขึ้นมา ส่วนการทดสอบระดับกลางจะมีในวันที่ 7 พฤษภาคม 13 นาฬิกาในพื้นที่ 5 จุดนะครับก็มีทั้งอำเภอเมืองลำปางอำเภอเมืองขอนแก่นอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีและก็อำเภอเมืองนครสวรรค์ส่วนในพื้นที่กรุงเทพจะทดสอบกันที่เขตดินแดงซึ่ง NBT เราเนี่ยตั้งอยู่ที่เขตดินแดงนะครับเบื้องต้นเมื่อวานปภ.แจ้งว่าอาจจะมาตั้งเหมือนศูนย์บัญชาการจำลองที่ NBT ของเราในการทดสอบในวันที่ 7 นะฮะและจะมีการทดสอบระดับใหญ่ในวันที่ 13 พฤษภาคมจะเป็นลักษณะส่งสัญญาณแจ้งเตือนไปทั้งจังหวัดทุกคนที่อยู่ใน 4-5 จังหวัดที่จะไล่เลียงเนี่ยนะฮะทุกเครื่องของมือถือจะได้รับการแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่อุดรธานีพระนครศรีอยุธยานครศรีธรรมราชและกรุงเทพมหานคร โดยย้ำนะครับว่าการทดสอบทุกครั้งจะมีข้อความขึ้นเป็น pop-up ที่ด้านบนซ้ายมือเนี่ยนะฮะก็จะเขียนว่าการทดสอบแจ้งเตือนภัยผ่านระบบ Cell Broadcast จากปภ.โปรดอย่าตื่นตระหนกนะครับแล้วท่านจิรายุย้ำนะครับว่าเดี๋ยวพอทดสอบทั้ง 3 ครั้งแล้วเนี่ยนายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานกดปุ่มทดสอบระดับประเทศซึ่งจะกำหนดวันในการทดสอบระบบอีกครั้งทั้ง 77 จังหวัดนะครับ